สนับสนุนโดย YM Surf Farm บริการฟาร์ม RTA จัดรูนไต่หอ และอื่นๆอีกมากมาย ต้อง YM Surf Farm เท่านั้นครับ บริการเติมเงินเกมออนไลน์ถูกปลอดภัยพร้อมเมื่อไหร่ก็แค่ทักมาที่ M2N เติมเกม ติดต่อได้ทาง Line แอด M2N เติมเกมหรือโทร 0954711049 กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับผม วันนี้ผมจะทำการรีวิวทีมกันบ้านนะ ซึ่งเป็นทีมกันบ้านที่ง่ายๆนะ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่ตอนเข้าไปตีนี่เนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าปวดกระบาลเหลือเกินนะเพื่อนนะ นั่นก็คือพาราดินไฟครับผม เป็น leader skill ด้วยนะ ตามมาด้วยโทเทมลมนะ ตัวนี้เนี่ย โอ้โห เพื่อนๆทุกคนมีกันอย่างแน่นอนนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผม อิฟริตน้ำนะ เพื่อนๆสังเกตเห็นได้ว่า monster ทีมกันบ้านทีมนี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถสั่งให้ลูกกิลหรือว่าเพื่อนๆในกิลทำตามกันได้ทุกคนเลยนะ เพราะว่าเป็น monster ที่หาง่ายนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจับกันเข้าไปใน1 tower เนี่ย โอ้โห ผมคิดว่าฝั่งตรงข้ามก็คงจะปวดกระบาลพอสมควรเลยครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการเปิด rune ทีมกันบ้านทีมนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจอยากตั้งทีมกันบ้านทีมนี้ก็จะได้มี rune ไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โดยตัวแรกครับผมพาราดินไฟนะเพื่อนๆนะ ตามตัวอย่างที่ใส่เป็น rune swift แล้วก็โต้กลับนะ เซตรองเนี่ยผมเชียร์เป็นโต้กลับนะเพื่อนนะ เพราะทุกๆครั้งที่ตัวนี้โต้กลับมันจะได้วิวบนหัวตัวเองด้วยนะ ส่วน rune เซตหลักเนี่ยแล้วแต่นะเพื่อนจะเป็น stun ก็ได้จะเป็น EX ก็ได้ แต่นิยมใส่เป็นไม่ EX ก็ swift นะเพื่อนนะ ส่วน status ก็เลือดบวกหลัง 30,000 ครับผม speed บวกหลัง 193 นะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะ เน้นเร็วๆ แล้วก็เลือดเยอะๆนะเพื่อนนะ ส่วน artifact ข้างซ้ายใส่กัน damage จากธาตุน้ำนะ artifact ข้างขวาก็แล้วแต่นะเพื่อนๆ เหตุผลที่ใส่ artifact ข้างซ้ายเป็นกันน้ำเพราะว่า เผื่อบางคนเนี่ยใช้ทีมแพนด้าน้ำโบเวิร์กเข้านะเพื่อนนะทำให้แบบพวกแพนด้าน้ำโบเวิร์กเนี่ยโดดเข้าตัวนี้ไม่ได้นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะออกตัวแรกนะเพื่อนนะพาราดินไฟเนี่ยมันจะออกมากลาง buff ยั่วยุนะ แล้วก็ทำให้พวกทีมด้าน้ำโบเวิร์กเนี่ยต้องโดดใส่ตัว พาราดินไฟนะ ถ้าเราใส่ artifact กัน damage จากธาตุน้ำเนี่ยจะสามารถดักทีมด้าน้ำแล้วก็โบเวิร์กได้เลยนะเพื่อนๆ ในส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว damage บ้านๆนะก็คืออีฟิตน้ำนั่นเองครับผมใส่ rune เป็น EX แล้วก็โต้กลับนะ status ก็ตามภาพนะครับ เลือดบวกหลัง 12,000 นะ Attack บวกหลัง 1,200 นะ แล้วก็ speed บวกหลัง 149 ครับผม 246 เป็น speed crit damage แล้วก็ Attack นะเพื่อนนะ ส่วน Artifact ข้างซ้ายก็ใส่เป็นค่า additional speed นะเพื่อนนะ แล้วก็ additional ต่างๆนะ ส่วน flag ขวาก็เน้นแม่นยำ skill 2 กับ crit rate skill 2 นะเพื่อนนะ เพื่อเปิดเกราะแตกนะ ประมาณนี้ผมก็เป็นตัว damage ทั่วไปนะ ตัวสุดท้ายครับผมเป็นตัว support บ้านๆนะ ก็คือไลลี่ครับผมก็ใส่ rune เส้นหลักเป็น EX โต้กลับนะ เลือดบวกหลัง 30,000ครับผม speed บวกหลัง 179 นะ แล้วก็ต้านทาน 100 ก็คือควรจะไวๆอะครับ ให้แบบเร็วๆ แล้วก็อึดๆ rate 100ประมาณนั้นนะครับ ทั่วไปนะ ก็เป็น support ทั่วไปประมาณนี้แหละนะ ส่วน 246 ใส่เป็น speed HP HP นะ 246 ก็ใส่เป็น speed HP HP flag ซ้ายใส่เป็นกัน damage จากธาตุน้ำนะ แล้วก็ artifact ข้างขวาก็น่าจะใส่ heal นั่นแหละนะเพื่อนนะ heal skill 3นะ ประมาณนี้ครับผม ส่วนความน่ากลัวของทีมนี้ผมมองว่าจะเป็นตัวพาราดินไฟนะ skill 3ของพาราดินไฟมันจะมี buff ยั่วยุนะเพื่อนนะทำให้คือฝั่งเราเนี่ยฝั่งทีมบุกเนี่ยไม่สามารถโจมตีตัวอื่นได้นะ ต้องโจมตีพาราดินไฟก่อนนะ ทำให้อีฟิตน้ำเนี่ยก็สามารถจ่าย damage ออกมาได้เรื่อยๆนะ แล้วไหนจะมีตัว heal เป็นไลลี่อีก พูดได้ว่าน่ารำคาญพอสมควรเหมือนกันแหละเพื่อนๆ ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงทีมบุกกันบ้างนะ ซึ่งเราจะใช้ monster ตัวนี้เป็นแกนกลางหรือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการบุกทีมนี้นะ นั่นก็คือซงซอนนั่นเองครับผม เพราะว่าเจ้าซงซอนเนี่ยมี skill 3ที่ค่อนข้างจะดีมากนะ skill 3ของเจ้าซงซอนเนี่ยจะทำการเล่นดนตรีนะ แล้วก็ทำการ buff ปีกให้กับตัวมันเอง และระหว่างที่มันเล่นดนตรีเนี่ยฝั่งศัตรูจะไม่มีโอกาสได้รับ buff ฟ้าเลยนั่นเองนะเพื่อน ถือว่าเป็น skill 3ที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะ นี่คือตัวอย่างทีมที่ใช้บุกนะ ประกอบไปด้วยฟรานครับผมใช้เป็น Leader Speed ด้วยนะ ตามมาด้วยทรงซอนแล้วก็ปิดท้ายด้วยคิเมล่าลมนะลำดับการออกของทีมทีมนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะเพื่อนๆ โดย monster ที่จำเป็นต้องออกตัวแรกนะ ต้องใส่ rune Swift ชุดที่ดีที่สุดเพื่อให้ออกตัวแรกนะก็คือทรงซอนนะ เพื่อนๆต้องให้ทรงซอนออกตัวแรก เพราะว่าจะให้มันออกไปใช้ skill 3 เล่นดนตรีเพื่อที่จะบล็อก buff ฟ้าฝั่งศัตรูนะ ตัวที่ออกตัวที่2นะก็คือฟรานครับผมเพื่อที่จะ buff ดาบให้ทีมตัวเองก็ตัวสุดท้ายก็เป็นคิเมล่าลมนะ ในส่วนตัวของ rune นะก็คือไม่มีอะไรมากนะ ใส่ให้มันออกตามลำดับที่ถูกต้องนะ ใส่เป็น Swift กับ rune ประกอบอะไรก็ได้นะ ในตัวของฟรานนะ ให้มันออกลำดับที่ 2 ของทีมนะ เน้นให้เป็น Swift นะ ส่วนตัวของทรงซอนก็คือใส่ Swift อะไรก็ได้เช่นกันนะ ให้มันออกตัวแรก ถ้าให้ดีก็ Swift ชุดที่เร็วที่สุดของเพื่อนๆได้เลยนะ จะได้เพิ่มความชัวร์ในการออกตัวแรก ตัวสุดท้ายก็เป็นตัว damage ก็ผมใส่เป็น Swift นะ rune เซตรองจะเป็น Destroy หรือเป็นอะไรก็ได้นะเพื่อนนะ ที่สำคัญ crit rate ไม่ต้องทำนะ เพราะ skill 2ถ้าเกิดเราเร็วกว่าเนี่ย มันจะ crit อยู่แล้วนะเพื่อนนะ2 4 6 ใส่เป็น speed crit damage แล้วก็ attack นะเพื่อน ในส่วนต่อไปเรามาดูวิธีการเล่นของทีมนี้นะ ซึ่งไม่มีอะไรยากนะ เปิดมาทรงซอนก็ skill 3ครับผมทำการ เล่นดนตรีนะบล็อก buff ฟ้านะ แล้วก็ buff ดาบไปที่ฟานครับผมนะ แล้วก็ต่อยไปที่อีฟิตน้ำอีฟิตน้ำตายนะ เพราะว่า skill 3ของทรงซอนจะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยไม่มี buff ฟ้าเกิดขึ้นนะ ซึ่งการที่ passive ของอีฟิตน้ำเนี่ยจะทำให้มันมี buff อมตะขึ้นมาตอนเรา damage ถึงตายปุ๊บ buff อมตะไม่ขึ้นอีฟิตน้ำก็เลยตายไปเลยนะ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมรอวน skill นะ วน skill แล้วก็เอาคิเมล่าต่อยไปเรื่อยๆครับผม เนี่ยครับเล่นง่ายนะ แค่เพื่อนๆเรียง speed ให้ถูกต้องนะ แล้วก็ เล่นให้ถูกแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรทีมนี้ง่ายเพื่อนๆนะ เนี่ยแล้วก็เล่นเรื่อยๆนะรอวน skill เนี่ยก็ต่อยๆนะไล่ต่อยไปเรื่อยๆนะอันนี้ต่อยเกือบตายนะต่อยไม่ตาย <laughs> rune แกแน่น rune คาราบาวแกแน่นนะ เลือดแก30,000มันต่อยนานหน่อยเนี่ยก็รอเรื่อยๆครับผม buff ดาบนะ ไม่มีอะไรนะ buff ดาบก็ skill ไปเรื่อยเปื่อยเพื่อนอันนี้รอ skill คิเมล่าลมนะหลักๆจังหวะนี้ก็ ตีธรรมดาก็ได้อ่ะโอเค ก็ตีเรื่อยๆเพื่อน นะเดี๋ยวเราดูถึงตอน พาราดินไฟตายแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกทีมนึงเลยแล้วกันนะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูอีกทีมบุกอีกทีมนึงนะเพื่อนๆส่วนนี้ก็คือทีมบุกทีมที่2นะครับก็ยังเล่นกับทรงซอนเหมือนเดิมนะ ทีมนี้จะประกอบไปด้วยสไนน้ำครับผมทรงซอนแล้วก็การูด้าน้ำนะ ลำดับการออกก็แน่นอนครับผมทรงซอนเนี่ยต้องออกตัวแรกนะเพื่อนนะตัวที่2ก็คือการูด้าน้ำครับผมตัวสุดท้ายก็คือสไนเปอร์น้ำนะเรามาดูในส่วนของ rune กันบ้างนะนี่คือตัวอย่างนะ rune ของสไนเปอร์น้ำนะผมใส่เป็น rune cri damage แล้วก็ rune cri rate นะ แล้วก็แนะนำให้ cri rate ต้อง100นะเพื่อนนะ วงเล็บนะ cri rate ต้อง100เท่านั้นนะเพื่อนนะไม่งั้นเราจะยิง monster ธาตุลม cri ยากมากๆเลยนะเพื่อนๆก็คือตัวนี้เนี่ยทำแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้นะ speed ไม่ต้องสนใจนะเพื่อนนะ artifact ข้างซ้ายเนี่ยผมใส่หลอนๆไปหน่อยนะผมใส่ damage ใส่ธาตุลมนะส่วน artifact ข้างขวาก็แน่นอนครับผม cri skill 3นะ ประมาณนี้ส่วนตัวทรงซอนก็เหมือนเดิมครับผมใส่ rune swift ชุดที่ไวที่สุดนะให้มันออกตัวแรกนะเพื่อนนะส่วนตัวต่อไปก็การูด้าผมก็เหมือนเดิมแล้วก็ใส่ rune swift นะให้มันออกตัวที่2นั่นเองนะเพื่อน <laughs> เอาไปโยนดาบให้สไนแค่นั้นแหละเนาะไม่มีอะไรเลย ในส่วนวิธีการเล่นก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากครับผมทรงซ้อนเปิดมา skill 3เหมือนเดิมนะนี่บล็อก buff ฟ้าผมพาราดินไฟ buff ฟ้าไม่ได้นะ การูด้าก็โยนดาบไปให้สไนครับผมสไนก็ทำการเก็บตัว damage เขานะอีฟิตน้ำนี่เป็นไง หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรนะรอรี skill นะแล้วก็โยน buff ดาบใส่สไนสไนก็ยิงเหมือนเดิมนะ เก็บพาราดินไฟไปครับผมนี่เป็นไง ก็เหมือนเดิมครับผมรอรี skill นะรอ skill วนมาครับเนี่ย รอ skill วนมาก็โยนดาบใส่สไนนะแล้วก็ยิงกันครับผมตูมนะสบายสบายเพื่อนๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทีมกันบ้านพาลาดินไฟไรลี่แล้วก็อีฟิตน้ำนะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะ แล้วก็หวังว่าจะได้ไอเดียทีมบุกบ้านประเภทนี้ด้วยนะ ที่ใช้พวกตัวทรงซอนหรือว่าตัวบล็อก buff ฟ้านะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้กำลังใจผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดี แล้วก็มีประโยชน์กับกิลด์เพื่อนๆก็อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆในกิลด์ดูกันด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม